สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวทรงเครื่องนะคะ มาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ มีไข่ไก่ หมูสับลวกสุก หอมแขกหั่นเต๋า ใบกะเพรา แครอทหั่นเต๋า และน้ำมันถั่วเหลืองนะคะ ก่อนที่เราจะนำไข่ไปทอดนะคะ ตอกไข่ใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันถั่วเหลืองลงไปค่ะ เพื่อที่จะนำไข่มาทอดนะคะ เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ เราถึงจะนำไข่มาใส่ลงไปค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่สีฟองที่เราตอกใส่ถ้วยไว้นะคะ ลงไปค่ะ ใส่หอมแขกหั่นเต๋าลงไปนะคะ 20 กรัมค่ะ แครอทหั่นเต๋า 19 กรัมนะคะ ตามด้วยหมูสับที่เราลวกสุกแล้วนะคะ 69 กรัมค่ะ ไฟที่ใช้ในการทอดไข่ดาวนะคะ เราใช้ไฟกลางๆก็พอค่ะ ไม่ต้องใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวจะไหม้ก่อนสุก เราใส่ใบกะเพราลงไปด้วยนะคะ 10 กรัมค่ะ ไข่ดาวทรงเครื่องที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ เราจะทานคู่กับซอสพริก ซอสมะเขือเทศ หรือว่าเป็นซีอิ๊วขาวก็ได้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งข้างบนด้วยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามค่ะ